สวัสดีครับ เพื่อนนักเทรดบิตคอยน์แล้วก็เทรด crypto ทุกท่านนะครับ ผมเป็นสมาชิกใหม่ของวงการนี้นะฮะผมชื่อเซียวนะฮะก็เคยเทรด หุ้นมาก่อนแล้วก็เห็นว่า ช่วงนี้ เงินดิจิตอลกำลังมาผมก็เลย พยายามหาความรู้ครับ ง่ายๆคือลองเทรดแล้วครับลองเทรดด้วยเงินน้อยๆก่อนนะก็เลย เริ่มต้นที่ Bitkub นะฮะ Bitkub ก็เป็น ก็น่าจะคล้ายโบรกเกอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับที่เขาได้รับ การอนุญาตจาก กลต.แล้วนะจึงลองมาเทรดดูเห็นว่า เขามีเหรียญอยู่เยอะพอสมควรนะครับเยอะกว่าคนอื่นนะฮะ ผมก็เพิ่งสมัครมานะครับเนี่ยก็ Bitkub เนี่ยนะฮะ มาดูกันครับว่า ตลาดบ้านเราอะนะเนี่ย คือ Bitkub นี่เขาก็เทรดด้วยเงินไทยได้นะครับ เขาก็มี เหรียญ crypto นี่มากมายครับไม่ว่า BTC นี่ Bitcoin ใช่ไหม ETH Ethereum นะครับ XRP นี่เริ่มไม่รู้จักแล้ว <laughs> ผมรู้จัก2อันเอง นะฮะ2อันนี้ต่อมา XRP LTC ครับ BCH เนาะชื่อมันเหมือนกับ โรงพยาบาลเลยเว้ย USDT BNB XLM ADA BSV WAN โอ้ my god ก็มีนะฮะโอ้ SIL ZIL ครับ SNT CVC ครับ Link GNT IOST ZRX KNC ครับ ENG RDN at ABT มานะก็มีนะครับ MNA INF CTXC SIX เอ้า JFIN เนี่ยที่เราเคยรู้จักกันครับ JFIN ของ JMart นะฮะก็มีนะ EVX POW DODG แล้วก็ DAI ล่าสุดครับ ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับเดี๋ยวจะโอนเงินมาเข้ามาสัก1,000ดูว่าได้เทรดได้หรือเปล่านะ ที่ผมลงเงินน้อยเพราะว่าเหตุผลคือ ผมยังไม่รู้จักตลาดนี่ดีเลยนะบอกไว้ก่อนนะผมไม่รู้จักตลาดดีผมไม่แน่ใจว่ามันจะ ยั่งยืนหรือเปล่าไม่แน่ใจดังนั้นเนี่ยด้วยความที่เราไม่แน่ใจเราก็ต้องลงเงิน ตามปริมาณ ที่เรายอมเสียได้นะนี่เป็นไอเดียนะสำหรับการเทรดผมนะ ความตั้งใจผมจะมาเทรดตลาดนี่ก็คือเริ่มต้นจากการลองครับลองดูว่าตลาดมันเป็นยังไงนะครับถ้ามันดีหรือมัน work ก็ค่อยเอาเงินก้อนที่ใหญ่ขึ้นเข้ามาลงนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่า BTC เนี่ยเขาจะเดี๋ยวนะ เปิดได้ไหม คลิกดูนะ มันจะลิงก์ไปหน้ามันนะครับ BTC นี่ครับก็จะมีเรื่องราวของ อะไรอะกราฟใช่ไหมนี่น่าจะเป็นกราฟนะฮะแล้วก็ โอ้นี่เป็นหน้าเทรดเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม หน้าเทรดเลยนะฮะ ก็มีสิ่งที่เรียกว่าอะไรอะ น่าจะเป็นราคาสักอย่างเนาะราคาสักอย่างความผันผวนนะฮะ โอ้ซื้อได้นะเนี่ยซื้อได้ถ้ามีตังค์นะครับ จอเล็กไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวปรับจอนิดนึงครับทำไงดีนะ ผมหมายว่าไงนี่เป็นการเปิดซิงเลยนะครับ <laughs> เปิดซิงเลยนะ ดูเป็น Trading View แล้วกันชอบดูกราฟใหญ่ๆเป็นไงฮะ อ้าว ทำไมนิ่ง เดี๋ยวนะขออภัย ไม่จอเล็กจังวะ Trading View ไม่มีอ่ะ ตรงนี้จะรู้เรื่องหรอวะเอานี่ขยาย น่าจะขยายจอใหญ่ปะ ไม่ใหญ่เว้ย แล้วไงอ่ะอ๋อ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ถ้าจะเทรดเป็น day ได้ไหม เทรดรายวันเลยได้ปะ BTC เนี่ย ก็พอไหวนะครับ BTC คือถ้าเราดูนะ ผมขยายไม่ได้ปะ ไม่หรออ๋อนี่ชาร์ตนี่นะ free chart นะฮะ อ๋อ คืออะไรเอ่ย ไม่นะ ไม่มีอะไรไหม ไม่เป็นไรดูนี่แล้วกันง่ายๆนะฮะตรงนี้นะ คือผมเห็นแล้วมันเป็นแบบนี้เห็นไหมครับมันเป็นโมเมนตัมขึ้นมาแล้วมันก็มีการสร้างฐานขึ้นมานะครับ แล้วมันก็ลงมาตรงนี้พอดีนะเหมือนกับเนี่ย แกว่งแบบ VCP ครับนะครับ VCP คือเดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายท่านฟังแล้วกันในอนาคตนะถ้าสนใจนะครับเนี่ยออกข้างมามีโอกาส ไหม อ๋อมันขึ้นไปชนระดับเนี่ยขึ้นไปถึงระดับไฮพอดีเลยนะ อันนี้ก็ ลงหนักเนาะ มันลงหนัก คล้ายกับนั่นเลยเนาะคล้ายกับหุ้นเลยเว้ย เนี่ย แล้วมันก็เนี่ยขึ้นไปชนไฮแล้วก็มีการแบบเนี้ย โอกาสที่มันจะดีดไปไกลก็ดีก็มีโอกาสนะครับว่ามันทำโมเมนตัมไปแล้วมันก็ออกข้างแล้วมันไม่ลงต่อนะครับก็เนี่ย การลงต่อก็อยู่ระดับนี้ครับ low มันนะวันนี้ก็ออกแนวคล้ายกับ invert head and shoulder มันนะเนี่ย แล้วก็เนี่ย คือถ้าข้าม3 2ผมตีนะว่าประมาณสัก 3,300 แล้วกันนะเอ้ยใช่ป่ะ อุ้ยมัน300,000นี่หว่า 330,000ประมาณนั้นอะ น่าจะไปได้ไกลพอสมควรนะฮะหรือไม่ก็ลากเป็น trend line นี่นะ ข้ามได้ประมาณสัก 3,000 300,000ครับน่าจะไปได้ไกลพอสมควรนะครับ ถือว่าน่าสนใจครับ Bitcoin นะ Bitcoin แต่ประเด็นคือถ้าเงินน้อยจะซื้อได้หรือเปล่านี่ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมอีก นิดหนึ่งว่าเป็นยังไงนะฮะ Ethereum ล่ะ Ethereum ก็คล้าย Bitcoin ครับ ขึ้นไปแล้วก็ ใช้ได้เว้ย วะ ใช้ได้ใช้ได้ที่มันสร้างฐานได้ดีนะระดับเนี้ย ไม่ อะไรเนี่ย XRP เนี่ยโมเมนตัมไม่มีนะ Litecoin โมเมนตัมไม่มีเช่นกัน Bitcoin Cash ก็ไม่มีโมเมนตัมครับ สะสมไหมไม่รู้เหมือนกันนะฮะถ้าข้ามนี้ได้ก็น่าจะ ราคาแพงกันเนาะ Letter นี่ดูเหมือนกับสภาพคล่องน้อยนะฮะ Binance อ่ะ Binance นี่ขึ้นไปได้แล้วครับ โมเมนตัมมาแล้วแต่ว่าออกข้างมา อารมณ์ผมว่าน่าจะสอดคล้องไปกับ Bitcoin ครับ คือถ้า Bitcoin วิ่งทะลุได้นะตัวนี้ก็น่าจะตามครับทรงมันคล้ายๆกันนะ Stellar ก็คล้าย Bitcoin รู้สึกว่า จะพยายามขึ้นตามเนี่ยนะแล้วก็ย่อลงมาครับอันนี้น่าสนใจโมเมนตัมก็มี Cardano นี่โมเมนตัมสูงกว่าชาวบ้านนะครับนำแล้วฮะ Cardano นำแล้ว Bitcoin SV ไม่มีโมเมนตัมนะครับ OneCoin ขึ้นแบบเนิบๆครับ ก็ยังพอมี volume เข้ามาใช้ได้เลยนะ OmiseGO ว้าวปั่นนะครับปั่นแล้วก็ มีการพักตัวแต่ไม่สวยเท่าไหร่นะลงมานี่ ทำ lower low ลงมาเลยครับแต่ว่าระดับเนี้ยเป็นระดับ high เดิมที่เคยทำมาได้นะ น่าสนใจใช้ได้ Zilliqa มีโมเมนตัมขึ้นมาแล้วครับแล้วก็ย่อครับ มันก็คล้ายหุ้นเหมือนกันเนาะ Status Newton ใช่ปะช่างไม่มีโมเมนตัมไม่น่าสนใจ Civic อ๋อมีชื่อ Civic ด้วยเว้ย Civic เป็นยังไงก็มีโมเมนตัมขึ้นมาครับอันนี้ ดันขึ้นไปแล้วก็ อันนี้พอได้เว้ย ขึ้นไปชนแนวต้านและย่อลงมาครับ ก็ดูว่าจะไปได้หรือเปล่าค่อยๆขึ้นนะครับพวกนี้นะ Chainlink Chainlink ก็ขึ้นได้ดีครับ เคยถูกปั่นมาแล้วรอบนี้ดันขึ้นไปชนนี้ น่าสนใจเว้ย คือมันไปเคลียร์ high แล้วก็ เคลียร์ high แล้วก็พักตัวแล้วพยายามขึ้นไปได้น่าสนใจ โกเลม ค่อยๆขึ้นครับถือว่ามีโมเมนตัมระดับกลางนะ iOS token นี่ถือว่าไม่ค่อยมีอะไรขึ้นแบบซึมๆ 0x อ่ะ อารมณ์เหมือนหุ้นปั่นเลยเว้ยปรืดไปแล้วก็นี่เป็นกราฟ day นะฮะกราฟ day ย่อลงมาแล้วก็พยายามขึ้นครับอันเนี้ย ดันขึ้นไปแล้วก็เนี่ย เรียกแขกครับแล้วก็ ปล่อยขายครับ ปล่อยขายไม่รู้จะเป็นการขายของเจ้ามือหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจ อันนี้เป็นไซเบอร์นิวตันก็ไม่มีอะไร ไม่มีการเคลื่อนไหวเลย อันนี้ Enigma ก็ค่อยๆขึ้นครับนี่ย่อลงมาที่เส้นค่าเฉลี่ย 99 วันนะครับใช้ได้นะเนี่ย ไรเดนนิวตัน ใช่ไหมไรเดนนิวอะไรสักอย่างครับไรเดนนิว ไม่มีโมเมนตัมนะครับ ARC Block ก็ ไม่ค่อยอะไรครับ Decentrala Infinitus Talk นะฮะ Cortex Coin ครับ Six ไม่ค่อยมีอะไรอันนี้อารมณ์เหมือนหุ้นเศษสตางค์เลยเว้ย <laughs> ขึ้นไปขึ้นไปสะสมได้นะครับอารมณ์เหมือนสะสมเหมือนกันนะแต่ประเด็นคือ ถ้าคุณสะสมแบบนี้มันจะวิ่งเมื่อไหร่ไม่รู้ครับแต่ถ้าข้ามระดับเนี่ย 0.28 ได้เนี่ย น่าสนุกนะ เจฟินคอยก็ไม่มีอะไรครับดูเหมือนไม่มีสัญญาณชีพก็เหมือนมีการดันแต่ว่าดันแบบไม่ค่อยมีโมเมนตัมนะ Everex ก็ไม่ค่อยมีโมเมนตัมนะครับ Power Let ค่อยๆขึ้นไปครับดันราคาไปแล้วสร้างฐานสร้าง เรียกแขกติดดอยช่วงนี้เยอะแล้วนะครับแล้วก็ลงมาครับโอ้โหลงมาหนักแล้วค่อยๆขึ้นไปครับอันเนี้ย โอกาสเป็น cup ได้นะครับ handle ไหมเนี่ยระดับเนี้ยโซนเนี้ย 3.55 เนี่ยน่าสนใจ coin น่าสนใจหลายตัวเหมือนกันนะครับ Dogecoin ก็ ถือว่า พอได้ขึ้นฟื้นขึ้นไปแล้วก็อันนี้ ได ไม่มีอะไรไดเนี่ยอะไรไม่รู้ ไม่มีความเคลื่อนไหวสภาพคล่องน้อยหรือเปล่าหรือว่าไม่เป็นที่นิยมครับ นี่เป็นการ เปิด เรียกอะไรเปิดโลก ผจญภัยคลิปแรกของผมเกี่ยวกับ Bitkub นะครับก็ ถือว่ามันมีบาง coin ที่น่าสนใจนะครับน่าเทรด ได้พอได้อยู่นะ แต่ผมตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจเรื่องของ ความยั่งยืนนะต้องออกไว้ก่อนนะความยั่งยืนแต่ว่า ถ้าจะเทรดแบบระยะสั้น แล้วก็ ใช้เงินน้อยๆ เท่าที่เรายอมเสียได้ผมว่าก็พอลุ้นได้อยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะ ทำคลิป เพิ่มเติมแล้วกันจากนั้นว่าจะเป็นยังไงต่อนะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านที่อยากจะลองเทรดดูนะครับ แต่ออกตัวกันนะว่าผมใหม่มากเลยนะผมใหม่แต่ผมก็ มีสไตล์และมีความรู้เกี่ยวกับการเทรดจากตลาดอื่นจากตลาดหุ้นนะมา ลองใช้ซึ่งผมก็จะใช้หลักการที่เรียกว่าเป็น swing trade นะดู price pattern นะฮะ ดูเส้นค่าเฉลี่ยดู price action ที่เส้นค่าเฉลี่ยแล้วก็ จะลอง swing trade ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ ท่านใดที่ชอบก็สามารถที่จะ subscribe ช่องได้นะครับ subscribe ช่องได้นะ CryptoZyo เนี่ยฮะ ผมเพิ่งเปิดช่องมาแล้วก็มันให้ตั้งชื่ออะไรไม่ยาวๆครับผมก็เอาเนี่ยแหละ CryptoZyo แล้วก็จะมี swing trade ตามหลังนะฮะ ก็ subscribe ได้นะครับ ผมจะให้ลิงก์นี่เลยนะ ชวนเพื่อนนะใครที่อยากจะ เข้ามาอะไรนะ สมัครก็ลองคลิกลิงก์ของผมก็ได้นะอันนี้เผื่อฟลุกนะฮะ <laughs> ผมได้ค่าคอมนะฮะได้ค่าคอมนะ เอามีเท่านี้ครับสำหรับการสำรวจ Bitkub มีเหรียญอะไรบ้างนะจำไม่ได้ครับเยอะนะมีน่าจะ10 กว่านะแต่ว่า ประเด็นคือ ผมก็เห็นผมจะเมื่อกี้นำเสนอให้ท่านเห็นแล้วว่ามันมี เหรียญไหนบ้างที่มันมีโมเมนตัมที่น่าสนใจนะครับแล้วจากนั้นน่ะ ผมจะ ทำคลิปแนะนำ นี่วิธีการเทรดแล้วกันว่าถ้าผมจะเทรดเนี่ยหรือผมเข้าเทรดแล้วล่ะ ผมจะเทรดด้วยเหตุผลอะไรนะฮะ เดี๋ยว ลองดูต่อไปแล้วกันครับนี่เป็นคลิปแรกนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ